ละครไว้เนี่ยชาติพยัคฆ์นักเลงเขาจะเล่าแบบว่าในปีที่เขาแบบว่าใช้อาคมในการปราบโจรเนี่ยเป็นหลัก เราก็เลยต้องใช้ CG เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของกายทิพย์ ก็จะสอดแทรกเข้ามาเยอะมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเดียวที่เราต้องปราบก็จะมีสองตัวละตัวของพี่เก่งชาติชายกับตัวของพี่ฟิล์มซึ่งเป็นพญางูที่เขาแบบ up level ขึ้นมาแล้วเราก็ต้องถอดกายทิพย์มาสู้ก่อน
ค่ะ คือตอนที่เป็น CG อยากรู้ว่าเข้มคือไม่ได้อยู่
แบบแวบๆแล้วมันก็โยนไปนู่นโยนไปนี่ เราก็เล่าไม่ถูกเลย ละครเราเองเล่าว่ามัน ต้องไปอยู่ตรงไหนบ้าง
ตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วรับรองว่าความมันพีคขึ้นมาอีกแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
พี่เคลลี่ครับ
เฮ้ยไม่มีเหรอ เอาฝากไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อีกรอบนึงพี่สุดท้ายอีกรอบนึง
อ่ะ เดี๋ยวนะชาติพยัคฆ์คม
นักเมื่อกี้
นักเลง อ๋อเอารวบตึงเลยนะ
รวบตึงแล้ว
อ่ะโอเคได้เวลาไฟแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทีมคุณมาอยู่ฝั่งนี้เลยและเชิญทีมสัจจะ
โอ้
ภาษาด้วยครับผม
มันคืออะไร อะจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
นี่คือ สิ่งที่ทีมงานบอกว่าเข้าคำถามจ้า
พี่ต้องปล่อยให้พวกผมเหนื่อยเลยปล่อยให้พวกผมเหนื่อยแล้วก็อยู่กันไปยาวๆเลย
ให้มันจบตรงนี้เลย
เมื่อไหร่ที่เหนื่อยปุ๊บคำตอบมันจะมาเอง
เขามีสามเกมเธอ
มันคืออะไร อะจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
นี่คือ สิ่งที่ทีมงานบอกว่าเข้าคำถามจ้า
พี่ต้องปล่อยให้พวกผมเหนื่อยเลยปล่อยให้พวกผมเหนื่อยแล้วก็อยู่กันไปยาวๆเลย
ให้มันจบตรงนี้เลย
เมื่อไหร่ที่เหนื่อยปุ๊บคำตอบมันจะมาเอง
เขามีสามเกมเธอ
เมื่อกี้
อ๋อเอารวบตึงเลยนะ
รวบตึงแล้ว
อ่ะโอเคได้เวลาไฟแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทีมคุณมาอยู่ฝั่งนี้เลยและเชิญทีมสัจจะ
โอ้
ภาษาด้วยครับผม
ตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วรับรองว่าความมันพีคขึ้นมาอีกแน่นอนครับ
ใช่ครับ
พี่เคลลี่ครับ
เฮ้ยไม่มีเหรอเอาฝากไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อีกรอบนึงพี่สุดท้ายอีกรอบนึง
อ่ะ เดี๋ยวนะชาติพยัคฆ์คม
นักเลง
มากเลยอะชอบไก่อะมันสนุกอะจังหวะมันได้แบบบีบปี๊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 บ วันนี้จริงๆเป็นคนเรียบร้อยนะอันนั้นคือการแสดงมันคือการแสดงจริงๆไก่ก็แค่แบบเราสร้าง entertain ให้เขาสร้างความสนุก เราไม่ได้แกล้งเขาเลย